มาต่อกันที่ร้านแม่ภานะครับ เบอร์โทรตามป้ายหน้าร้านนี้เลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจติดต่อโดยตรง วันนี้หน้าร้านแม่ภามีอะไรบ้าง หมูแคะ ลายแปลกๆนะ หมูแคะชุดนี้มีขนด้วยอ่ะ หนูฮิปโป ตัวนี้น่าจะเป็นแกตบี้ เอ้ยไอ อะไรนะ อีเห็นใช่ไหม แพรรี่ แลคคูน อ๋อเดี๋ยวถามราคาแพรรี่ร้านแม่ภาด้วย ถามให้ตามคอมเมนต์เลยนะ <laughs> สวัสดีครับพี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ตัวละ 5,000 มีไซส์นี้ไซส์เดียวอ๋อไซส์นี้ไซส์เดียวเลยและแรคคูนล่ะครับ แรคคูน 30,000 ตัวนู้นอีเห็นใช่ไหม ตัวละ 5,000อ๋อ เผื่อท่านใดไม่ทราบนะครับอีเห็นนี้ไม่ได้จัดอยู่ในสัตว์คุ้มครองนะครับตัวที่คุ้มครองคือชะมดนะ ลักษณะเขาอาจใกล้เคียงกันแต่ต่างกันที่ลวดลายตัวนิดหน่อยนะครับที่หางเนี่ยนะจะเป็นลายป้อง ที่ตัวนั้นหมูอะไรครับ หมู แคะเวียดนามไหม
เวียดนามมันจะเป็นลายจุด
อ๋อแคะเวียดนามนี่แหละแต่เป็นลายจุด ลายแปลกอ๋อราคายังไงพี่ ตัวละ 1,500อ๋อก็จะแพงกว่าลายธรรมดานิดหน่อยนะครับ ลายจุดที่เขาเรียกหมูแคะเวียดนามลายจุด พอดีลูกค้าเข้าต้องหลบหน่อยชาวต่างชาติ โอ้ย กินเงาะด้วย ลิงกระรอกนะครับ กินเงาะใหญ่เลย
ที่พามีลิงไหมคะ ลิง ขอดู
อ๋อลูกเลยลูกลิงกระรอกใช่ไหม ใช่ใช่ลูกลิงกระรอก
โมเสส ตัวนี้
มิง ดูพัดลมเป่าไม้ป่ะ มิงมีเหลืออยู่หนึ่งตัว โอ้ยนี่ไง prairie dog เต็มเลย
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
อ๋อมีอ้นด้วยโอ้โหชูก้า <laughs> ชูก้า เพียบเลยสองกรงใหญ่ ไซส์รุ่นนะครับไซส์เตรียมตัวเป็นพ่อแม่พันธุ์นะถ้าดูจากไซส์น่าจะ4 เดือนบวกนะ แต่ละตัวนะครับประมาณ4 เดือน5 เดือน6 เดือนอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยเป็น ไม่ใช่ normal นี่นะเป็น white face นะครับ white face ทั้งนั้นเลย อ้นน้อยมี3ตัว ถามราคาลิงกระรอกดีกว่า พี่ครับตอนนี้ลิงกระรอกราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละ70,000จ้ะ
ตัวละ70,000
อันนี้65
อันนี้65,000เพราะว่า
มันตัวใหญ่แล้ว
เป็นตัวใหญ่อ๋อถ้าเป็นลูกถ้าลูก70,000อ๋อลูกจะแพงกว่า
ตัวละ6,500
ลูกจะแพงกว่าไซส์ใหญ่ อ้าวจุดประสงค์จะมาดูแคมเบลวะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้ยังไม่นั้นเลยยังไม่ถึงแคมเบลเลย นี่ไงถ้าเป็นลายปกติของหมูแคะจะเป็นลายแบบนี้นะครับจะไม่ใช่ลายจุดแบบเมื่อกี้นะ แล้วขนก็จะไม่เยอะแบบเมื่อกี้นะครับ โอ้ย ไซส์พี่บิ๊กนี่ ไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับอ้น
没有啊，兄弟，走这些。
สกังไซส์พ่อแม่พันธุ์ ผมชอบหัวเขานะ <laughs> โปแลนด์เนี่ย400นะครับสำหรับไก่โปแลนด์ไซส์นี้ หัวกลมเลยนะ
猫粮狗粮，猫粮狗粮。哦，他吃什么吗？长鼻浣熊。国内我有吃过。
ส่วนซิลกี้ก็400เหมือนกันนะครับ โลโบ อ้าว อย่าบอกนะว่าวันนี้ไม่มีแคมเบล ยุโรป300โอ้ยุโรปราคาลงเยอะเลยนะครับเนี่ย จากหลักพันนะครับ แต่ราคา ยุโรปแท้ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ เฮ้ยเหมือนจะ ไม่มีแคมเบลฮะ ใจแอนใจแอนใจแอนทั้งนั้นเลยใจแอน ไม่ใช่ <laughs> นี่ไม่ใช่ใจแอน <laughs> อันนี้เป็น บูเซนเต้นะตาแดง กับโลโบอยู่ด้วยกัน เม่นแคะก็เยอะนะหน้าร้านแม่ภา เม่นแคะ อ้าวแคมเบลนี่ป้ายแคมเบล200แต่ว่า เป็นเม่นแคะนะ อ้าวถ้างั้นแคมเบลหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โนมอนและบูเซนเต้ไซส์เล็ก ตอนนี้หน้าร้าน60นะครับ ราคาที่ร้านแม่ภานะ yellow ตัวละ100 white ตัวละ100หรือเปล่าอยู่ตู้เดียวกันอาจจะใช่นะครับ yellow กับ white ตัวละ100สรุปว่าหน้าร้านแม่ภาไม่มีแคมเบลนะครับ มีเจอบิล ไม่มีจริงๆด้วยเท่ากับว่าเท่าที่เดินดูมาก็จะมีร้านพี่เก๋นะครับสำหรับแคมเบล